ผมมั่นใจว่าในช่วงเวลานี้ของสัปดาห์หน้าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้รับเครื่อง NintendoSwitch 2 ที่สั่งจองกันเอาไว้อย่างแน่นอน ไม่ว่าเพื่อนๆจะรอรับอยู่ที่บ้าน หรือจะไปรับเครื่องด้วยตัวเอง หรือบางคนอาจจะมีอยู่แล้ว นั่นมันไม่ได้สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าคุณได้รับเครื่องแล้ว อย่าหาทำ5อย่างนี้ ถ้าคุณไม่อยากจะส่งเครื่องของคุณไปเคลมก่อนวัยอันควร ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่สั่งจอง NintendoSwitch 2 กันได้นะครับ ผมมั่นใจว่าคุณจะต้องตื่นเต้นแล้วก็นับวันรอที่จะได้สัมผัสเครื่องกันอย่างแน่นอน ส่วนคนที่สั่งจองไม่ทันคุณไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมมั่นใจว่าทางร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะต้องมีการ restock เติมของล็อตใหม่เนี่ยกันในเร็ววันนี้แน่นอน เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าของเนี่ยไม่ได้ถึงกับขาดตลาดขนาดนั้นนะครับ เพราะทางที่อเมริกาที่ผมอยู่เนี่ยก็มีการเติมของเนี่ยเกือบทุกสัปดาห์เลยทีเดียว ยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ ส่วนในวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ 5 อย่างที่คุณไม่ควรทำเมื่อคุณได้ Switch 2 มาแล้วนะครับ โดยเฉพาะกับเพื่อนๆที่ไม่เคยมี Switch 1 มาก่อน หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์การใช้งานเครื่องเล่นเกม Console มาก่อนเนี่ยเพื่อที่จะให้เครื่อง Switch 2 เนี่ยอยู่กับคุณไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะครับ เพราะว่าในราคาที่แบบ 20 ใบเทามีทอนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ราคาที่ถึงกับว่าถูกมากซะทีเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับเป็นเรื่องที่ผมพูดแทบจะในทุกคลิปวิดีโอ NintendoSwitch 2 ของผมเลยนะครับ และผมก็มั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มติดหน้าจอที่ถูกติดมาตั้งแต่โรงงานนะครับ คือเครื่อง NintendoSwitch 2 เนี่ยมันถูกติดฟิล์มมาแล้ว 1 ชั้นนะครับจากโรงงาน ฟิล์มนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ใดๆ นอกจากการป้องกันไม่ให้หน้าจอที่แตกเนี่ยเป็นเศษเล็กเศษน้อยกระจายออกไปนะครับ เพราะว่าในกฎหมายในหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นประเทศอเมริกาที่ผมอยู่เนี่ยมันสำคัญมากกับเรื่องความปลอดภัยตรงนี้นะครับทาง Nintendo เนี่ยก็เลยจะต้องติดฟิล์มมาก่อนเนี่ยชั้นหนึ่งนะครับฟิล์มเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปเอาออกมาเลยนะห้ามเอาออกเด็ดขาด ถ้าคุณอยากจะติดหน้าอยากจะติดฟิล์มอะไรอ่ะทับลงไปเนี่ยติดได้เลยนะครับคุณไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องพยายามไปแกะมันออกนะสำหรับคนที่ไม่รู้แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วยังไงก็ให้ระวังเรื่องนี้เอาไว้มากๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปแกะมันออกเนี่ยมันนอกจากมันจะอันตรายต่อลูกๆหลานๆเด็กๆเล็ก ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ เครื่องการรับประกันเครื่องคุณเนี่ยอาจจะหมดอายุไปเลยก็ได้นะครับผมถัดมานะครับในเรื่องของ Joy-Con ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเครื่อง NintendoSwitch 2 เนี่ยมีการดีไซน์ Joy-Con แบบใหม่ออกมานะครับสิ่งที่มันแตกต่างก็คือเขาจะไม่ใช่เป็นการสไลด์ลงไปเหมือนเครื่อง Switch 1 แล้วนะครับเครื่อง NintendoSwitch 2 เนี่ยจะใช้เป็นระบบ Magnet นะครับซึ่งคุณจะต้อง ดึงสลักตรงนี้ออกนะครับในการดึง Joy-Con ของคุณออกมาอย่างนี้นะครับคุณจะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยมันมี pin อยู่ซึ่ง pin ตัวนี้มันค่อนข้างจะบอบบางนะครับ สิ่งที่คุณไม่ควรทำเลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อเครื่องนี้ให้ลูกๆหลานๆเล่นนะ คุณรู้ไหมว่าต่อให้มันเป็น magnet ติดไปแล้วมันมีสลักด้านหลังให้ดึงออก แต่ถ้าคุณใช้แรงเปล่าๆแรงเพียวๆของคุณเนี่ยในการดึงเอา Joy-Con ออกผมไม่ทำให้คุณดูนะ เพราะว่ามันเสียหายได้ ถ้าคุณเกิดให้ลูกๆหลานๆเล่นหรือใครก็ตามที่เขาไม่รู้ว่าจะต้องกดสลักด้านหลังออก หรือว่าบางทีอาจจะเล่นอยู่แล้วมันมากกำลังมันมากเลยเนี่ย แล้วเผลอใช้แรงในการดึง Joy-Con ออกมาเองนะครับ มันสามารถดึงออกมาได้โดยที่คุณไม่ต้องกดสลักนะ แต่ถ้าคุณทำอย่างนั้นบ่อยๆ หรืออาจจะแค่ครั้งเดียว มันอาจจะเสียหายถึงตัว pin ที่อยู่ด้านในของคุณได้นะครับ ถ้า pin ตัวนี้เสียหายหรือหักไป คุณเตรียมตัวส่งเครื่องของคุณเนี่ยไปเคลมกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับ หลายคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วหลาย ๆ คนอาจจะไม่ทราบ แต่คุณรู้ไหมว่าเครื่อง Nintendo Switch 2 คุณสามารถใช้งานเป็น power bank ได้ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ คุณสามารถใช้ Nintendo Switch 2 คุณชาร์จแบตมือถือหรือแท็บเล็ตของคุณได้ เพียงแค่คุณต่อสาย USB Type C ไม่ว่าจะเป็นช่องด้านบนหรือช่องด้านล่างนะครับ และอีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับมือถือหรือแท็บเล็ตของคุณ คุณสามารถชาร์จมันได้อย่างแน่นอนครับ ถามว่าชาร์จได้เร็วไหม มันก็ไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่ครับ อาจจะไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน แต่ผมแนะนำว่าอย่าหาทำครับ ถ้าคุณไม่อยากจะ drain out แบตเตอรี่ของคุณให้มันเสื่อมไวขึ้น หรือจริงๆแล้วคุณมีเครื่อง Switch 2 ไว้เพื่อเล่นเกม แต่คุณอาจจะไม่ได้เล่น ถ้าแบตของเครื่องคุณมันหมดนะครับ ยังไงก็ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าหาทำ ก่อนจะไปหัวข้อถัดไปนะครับ ตามธรรมเนียมเลยผมก็มีเกมดีๆมาแจกเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะว่าผมไม่เล่นเกมบนแพลตฟอร์ม PC เลย แล้วผมก็มักจะได้โค้ดเกมมาจาก GOG เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนเกมวันนี้ที่จะแจกเนี่ยก็จะเป็นเกม Saints Row นะครับ Get Out of Hell นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดเกมเนี่ยไว้ตรงด้านหน้าจอนะครับผม ส่วนวิธีการ redeem เนี่ยก็แนะนำให้ไปดูในส่วนของ description นะครับว่า redeem ยังไง ส่วนใครที่ได้เกมนี้ไปเนี่ยผมก็ขอให้เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานนะครับผม 2 อย่างสุดท้ายที่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำมันค่อนข้างจะ relate กันนิดนึง โดยเฉพาะคนที่ต้องการใช้ Switch 2 ในส่วนของ docking หรือว่าต่อขึ้นบนจอทีวีนะครับ หลายๆ คนอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่า docking ของ Switch 2 เนี่ยแตกต่างจาก Switch 1 อยู่ตรงที่ว่าเขาเพิ่มในส่วนของพัดลมระบายความร้อนเข้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วตัว docking เนี่ยต้องการพลังงาน 60 วัตต์ในการทำงาน ตัว Nintendo เองเนี่ยเขาก็ให้อะแดปเตอร์ที่ให้พลังงาน 60 วัตต์มาในกล่องอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณใช้อะแดปเตอร์ของทาง Nintendo ที่แถมมาให้ในตัวกล่องเลยนะครับ อย่าใช้อะแดปเตอร์ตัวไหนก็ตามที่ไม่ใช่ Official ในเวลานี้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีตัวไหนการันตีเนี่ยที่จะให้พลังงานได้ถึง 60 วัตต์แล้วแบบไม่มีปัญหากับตัวเครื่องนะครับ บางทีคุณอาจจะมั่นใจว่าของผมใช้อยู่แล้วเนี่ยเป็นตัวที่เป็นแบรนด์ดังด้วยดีอยู่แล้วด้วยเนี่ยให้พลังงานมากกว่า 60 วัตต์แน่นอนเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะถ้าเป็นพลังงานเกินเนี่ยก็จะมีปัญหาต่อตัวเครื่องเช่นเดียวกันครับก็คือจะเป็นทำให้เครื่องเนี่ยทำงานร้อนขึ้นหนักกว่าเดิมอีกนะครับถ้าให้พลังงานเยอะเกินไป หรือถ้าเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่คุณอาจจะคิดว่ามัน 60 วัตต์อยู่แล้วใช้ได้ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าสามารถเสียบได้มากกว่า 1 ช่อง USB แล้วคุณดันไปเสียบมากกว่า 1 ช่อง USB-C เนี่ยตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ 60 วัตต์แล้วนะครับ มันโดนดึงพลังงานออกไปมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ในส่วนของอะแดปเตอร์ของ Official ไปก่อนนะ จนกว่าจะมีตัวไหนที่มาเป็น Verify จาก Nintendo แล้วว่าตัวนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหา หรือว่าดูจากรีวิวเจ้าอื่นแล้วเขาใช้แล้วไม่มีปัญหาเนี่ยก็ค่อยตัดสินใจกันอีกที แต่ตอนนี้เบื้องต้นผมแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม อย่างสุดท้ายที่ผมไม่แนะนำให้คุณทำนะครับ โดยเฉพาะสายพกพา แต่ชอบต่อออกบนจอทีวี แล้วไม่ชอบพก dock ไปด้วย ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับในสมัยของ Switch 1 เนี่ย มันจะมีอุปกรณ์เสริมตัวนึงคล้ายๆกับอะแดปเตอร์นี่แหละ มันจะมีช่องเสียบ HDMI input แล้วก็ output อยู่ด้วย ซึ่งมันจะทำให้คุณสามารถต่อเครื่อง Switch 1 เนี่ยออกบนจอทีวีได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัว docking ของ Switch 1 เองนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณใช้วิธีนี้กับ Switch 2 นะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์เสริมตัวไหนเนี่ยการันตีว่าจะไม่ทำอันตรายใดๆต่อเครื่อง Switch 2 ของคุณนะครับ เป็นอย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าพอ Switch 2 คุณต่อขึ้นบนโหมดหน้าจอทีวีแล้วเนี่ยเขาจะเร่งประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องสูงขึ้น และจะทำให้เครื่องเนี่ยมีความร้อนมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ตัว dock ของ Official เนี่ยที่มันมีพัดลมระบายความร้อนด้านหลังเนี่ยมันอาจจะทำให้อายุการใช้งานของเครื่อง Switch 2 ของคุณเนี่ยลดลงได้นะครับ หรือไม่คุณก็อาจจะต้องส่งเครื่อง Switch 2 ของคุณเนี่ยไปเคลมก่อนวัยอันควรได้นะครับ ยังไงก็อยากให้ระวังเรื่องตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ 5 อย่างอย่าหาทำถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะส่งเครื่อง Switch 2 ของคุณเนี่ยเข้าศูนย์เคลมก่อนวัยอันควรนะครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันไปผมมีอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับว่าอย่าหาทำถ้าเพื่อนๆยังอยากจะเล่นเครื่อง Switch 2 กันอยู่นะครับ ก็คืออย่าให้ใครยืมครับ เพราะว่าเขาจะไม่คืนคุณอย่างแน่นอน